แปะเปาะเหาะเหินมาไกลชมพฤกษ์พงไพรห่วงไกลแคว้นถิ่น มองด้านล่างข้างดินเห็นน้ำลวงลินแม่สายทานแก้วแมง แก้วแมงเป็นแหล่งอาหารเขตตำบลชานุมานตำนานชีบูงเห็นน้ำใสไหลเชี่ยวไหลลงสู่ปลายปากโค้งเส้นตรงแก้วแมง แสงอาทิตย์ร้อนร้อนวิหกนกจรคืนคอนเลืองลา นกเป็ดน้อยล่องลอยทารา นกเป็ดน้อยล่องลอยทาราดูสินุ่นอีกาบินมาไวไว ส่งเสียงสำเนียงกากาคำคอยแล้วนะเจ้ากลับคืนดงพงไพร มองข้างล่างเบื้องต่ำเป็นใครดูสินุ่นทำอะไรดูชุมวุ่นวายลงไปดู รู้ตนเด้สัตสาวาสิง รู้ตนเด้สัตสาวาสิงอสูรสิงเข้าร่างเข้าล่างเพ่มังป่าดง น้ำฟาดฟงห้วยห้องของไหลทำมากุบหอลงไป บึงไว้ ว่าฟ้าว
หยุด มึงจะไปใส่ มึงจะไปใส่ มึงจะไปใส่
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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  หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดท่านหยุดไปก่อนหยุดไปก่อน
หยุด หยุด หยุดหยุดหยุด
หยุดไปก่อนท่านหยุดไปก่อนใจเย็นๆแมนแล้ว
หยุดร่างแก่มนุษย์มาหน้าได้แล้วมันบ่เป็นแนวดี
เอา
หยุด
พวกมึงให้สังมากาใช่ปะ หัวจงโลกฟ้านี่ มีขาอยู่ผู้เดียวนี่
โอ้
<laughs> แล้วมึงเป็นไผสังมากา กูก็ถามนะมึงแน่ <laughs> หัวพ่อแกนี่แหละพ่อแกนี่ คือส่วนพวกเก่งกล้าพวกกลัวยานแม่นผู้ใด จูในชิ้นโลกนี้ แถวนี้ บ่มีว่าสิยอมคน
สิมาเก่งคักเถอะเนาะบาดนี้
ร่วมทั้งบนเวหากวากูลพ่อแล้ว อย่ามาเซลอย่ามาเอาอย่ามาห้ามจะมาปามเด้ออีพ่อ
หยุดไปก่อน
หูไว้บ่ กูไม่ยานดอกซ้ำนี่ ให้ลองเบิ่งอีกครั้งระวังไว้เชื่อหลัง อย่าฟ้าไปใส่ กูมีบริวาร ประนมมือเจือตั้ง นอเจือตั้งปากกระจมนกข้าทา
ที่หอดคาถาบาดนี้
ง ว่าอมอุ พนาพลิลนวนวานบริวารเหนือใด นอเหนือใด อยู่ทางใด ให้ฟ้าห่มให้ฟ้าห่อ อย่าได้รังอย่าได้รอให้หอมาห่มล้อมใบห่มล้อมใบ อสูรละอายสิรายมน ในเวลานี้ โอมพระบูพระหลอกพร้อมเพียง ออกมา อสูร
โอ้ยอย่างนอกบ้านนี่มาเรื่องทึ่งชื่อนะอย่างนอกบ้านโอ้ยอ
ไป
เฮ้ย
ย่างนอกบ้านนี่
โอ้
เอ้ย
เว้าดีบ่เอาตัวนี้ไหม
เอาไปตะยานแต่บ้านนี่
เว้าดีบ่เอาสงสัยมัก ให้
เฮ้ย
เดี๋ยวมาสู้กันมึง
เป็นจะไหนล่ะท่านเฮา จะไหนท่านเฮาบ้านนี้ เอาไปตะยานแท้
โอมอุปะมุมะมูลมังนวชีวะโอมเพียง อุปะมุมะมูลมังคาถาคาทังสมังอยู่ใส เทพผู้นักสู้เกียงไกรข้าน้อมส่งใจไว้วอนถึงท่านช่วยกำจัดมารอสูรอีกที โอมเพียง วันนี้ประกาศอีกหนเทพจงบันดลส่งผลศักดิ์ศรีกระจังมังขลังมั่งมีปักสินปักสีนาคีนาคา มากมายเหลือพันละนาดาบชนชีวา หลายท่ามวยไทย ต่อยหมัดฟันศอกแท่งเข่าแท่งเอาแท่งเอาว่าเคยย่านไผ ลื่นหกหนึ่งรับชับไว้คุณยักษ์จับลิงจับลิงติงไว้มึงสอบท่าไหน อีเหนาแท่งควีดเอาอีกบ่เอาอีกบ่ <laughs> กูคือศิษย์เวสสุวรรณกากูคือศิษย์เวสสุวรรณกาบ่มีปัญหาเรื่องเตะเรื่องต่อยหอเรียบร้อยมาแล้วเตะเข่าท้องอสูรห้องบอกว่ายอมกูยอมอภัยถ้ามึงยอมแพ้ยอมหมอบกระแต่ กูเศร้าใด กูอะมุมะมุนมังคาถาคาทังสมังอยู่ใส เทพกูนักสู้เก่งไกลข้าน้อมส่งใจไหว้วอนถึงท่านช่วยกำจัดมารอสูรอีกที โอมเพียง
ข้าแต่ท่านธรรมคุป ในเมื่อมันบ่สำนึกผู้ขาสิขอจัดมันอีกดอกหนึงผู้ขา
ฉันดูนักสู้ริมโขงฉันดูนักสู้ริมโขงฟาดใส่ตรงๆศอกลงใส่หัวขึ้นเข่าเข้าแทงลำตัวขึ้นเข่าเข้าแทงลำตัวหมัดตรงตีหัวเตะตามพับศอกให้เลือดมันออกศอกฟันศอกฟัน เตะเอาเอาเตะใต้คางเตะเอาเอาเตะใต้คางหันหน้าหันหลังหมัดส่งสวยใสนี่คือศิลปะมวยไทยนี่คือศิลปะมวยไทยสืบทอดยาวไกลมรดกขนมต้มเอาเพื่อนผู้ชมจะเชียร์ใครเชียร์ใคร หักห่วงของไอยาลาหักห่วงของไอยาลาปากสีปากสาตีแตกแหกรังยกเขาพระสุเมนมาตั้งยกเขาพระสุเมนมาตั้งจระเข้ฟาดหางเตะข้างให้ล้มไป มวยไทยศิษย์นายขนมต้มมวยไทยศิษย์นายขนมต้ม มัดคมเข่าศอกหักเหลี่ยมบ่มีไผเทียมศิลปะสร้างปล่อยเกินรอยแม่นทาตีคนเกดีวีสร้างโตแม่คนแกแดของสร้างโตโบ ปาติโท หำสร้าง
ขน้อยยอมแล้วท่านธรรมคุปขน้อยยอมแล้วขน้อยยอมแล้ว
เอาพอแล้วพอแล้วมันยอมแล้วมันยอมแล้ว มันยอมแล้วมันยอมแล้ว
ยอมแล้วยอมแล้วขน้อยสู้ไปแล้ว
เป็นจังไหนบานนี่ ฮะ
แต่ต้องขน้อยสู้ได้แล้ว
ยอมแล้วแม่นบ่
ยอมแล้วยอมแล้วจ้ายอมแล้วครับยอมแล้ว ขน้อยสู้ยอมแล้วครับยอม ต่อไปผู้ขาชีวนามันกันเลี้ยงผู้ไหน ยอมแล้วยอมแล้วยอม
เป็นจังไหนบานนี่มึง
ยอมแล้วยอมแล้วจะทำแต่ความดีต่อไปผู้ขายยอม ผู้ขายยอมแล้วผู้ขายยอม บ่ไหวแล้วผู้ขายยอมแล้วยอมแล้วครับ
ตายบ่ เป็นจังไหนบานนี่
ยอมแล้วยอมแล้ว โอ้ย
เอา ท่านเจ้าย่อมเจ้า ต้องเป็น อสูรที่ดีเด้อต่อไป
ครับ
อย่าได้เบียดเบียนสัตว์สาวาสิ่ง
แม่นแล้ว
เจ้าจง
ผู้ขา
รักสัตว์สาวาสิ่งถือตัวให้เป็นธรรมเจ้าสิเฮ็ดได้บ่
สิขอสัญญา ผู้ขาสิสัญญาว่า สิเป็นอสูรที่ดีปกปักพี่น้องต่อไปจะบ่เฮ็ดในสิ่งเลวร้ายแบบนี้อีกต่อไป
ขั้นจังสันข้าก็ย่อมรับขอให้เจ้านี่อยู่เย็นเป็นสุขปกปักรักษา สัตว์สาวาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเด้อ ให้เป็นอสูรที่ดี
แม่นแล้ว
อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเอา
ครับขน่อย
เจ้าดูแลรักษาอยู่ทางนี้
และบริวารเรานี่ผมจะมอบให้ท่าน
อย่า ให้ผู้ใด
จ้ะ
มา ทำลายศาสนาเด้อ
ครับ บริวารเรานี่ผมสิมอบให้เป็น องครักษ์ของท่านต่อไปผู้ข้าจะทำแต่ความดีต่อไปครับ
อ้าวดีหลายดีหลายเอา
ไป จำไว้ดีๆเด้อ
จำไว้ดีๆ
ครับ
กล่าวถึงนาคราชเจ้าเน่าบาดาลเมืองต่ำ ผู้บังคงเขตแควนแดนใต้หอมนาที ส่วนเอานวลนาดนองหน้าขี้ผู้เป็นครู ขึ้นมาเฝ้าธรรมคุปเจ้าเว้าบอกทาง เหนือหอมน้ำหิมนาทีมีปราสาท เฮือนหินเข่าบนเนายังพุทธองค์พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
โอ
ย ละบุญเอ๋ย ละบุญเอ๋ยบุญหมอลำเคยสั่ง ละขอให้แป่งหนทางพ่อยอาย ได้เที่ยวไต ละคุณผู้ฟังเอ๋ย ละยายวาบมาเล่นเข็น ละยายเว้นมาเล่นตองเอ๋ยทำให้อาย ห่วงบ่อายสวยไหม ไหม เอ้ยโอ้ยลานา ละมาบัดนี้สูหัวใจบ่เครื่องแขนสวัสดีแฟนแฟนเหนือใต้อีสานลม ฟ้าเปิดปุ่มห้องตั้งตึงขานึ่งน้องอายซองหา นาคราชชวนเอานวลน้องลา พัญญาพี่นางนาคี หนีจากเมืองบาดาลผ่านขึ้นมา โลกาพื้น สู่ยัดยืนดำรงไว้คุณธรรมอันล้ำค่า ได้เวลามาพบยักษ์ธรรมคุปแล้ว อย่าล้อสาง เฝ้า ดงไป ใส่เลิงเลิงเอ้ยโอ้ย ลานา จับมือประคองนวลน้องนาคีจับมือประคองนวลน้องนาคีภรรยาที่ดีเจ้ามาไปมาไป เกี่ยวก้อยเลี้ยงร้อยก้อยใจ เกี่ยวก้อยเลี้ยงร้อยกายใจ เล่นเถิดไวๆจะได้อยู่นานวอนวานเอินเดินทางไวๆวอนวานเอินเดินทางไวๆบ่ได้สักษาไปหน้าต่อก่อนบทบาทย้อนผ่อนแฟนแฟนสีส่วนแม่นาคีอย่าลีลอสาอย่าลีลอสา
ยักท่ายักเอวยักไหล ยักท่ายักเอวยักไหลกะแสะเข้าไปคนใจนะคะติ๊กต๊อกอย่าล็อกเวลาติ๊กต๊อกอย่าล็อกเวลาใครปรารถนาเป็นภรรยาที่ดีเป็นซีคนดีอย่ามัวเป็นซีคนดีอย่ามัวถ้าอยากได้ผัวติดตัวคนฟังสนใจละหมอลำคนดังชะสนใจละหมอลำคนดังอยากไปฟังส่งเฟซส่งไลน์ สื่อสารส่งไลน์ส่งจิต สื่อสารส่งไลน์ส่งจิตก็อยากเป็นมิตรไม่มีปัญหาสนใจขอให้เวลาสนใจและขอให้เวลาส่งยิ้มขึ้นมาจะไปหาจีบแฟน แดนเหนือไต่ผู้ใดสนใจลำสิ่งลำยาวลำยาวลำยาวยาวบ่ยาวตั้งแต่ก่อนขี่ไทยไหลบ่ไหลตั้งแต่ก่อนขี่ฝ่าน้ำตาย่อยเย้าน้ำความจอกช้ำจอกช้ำทำให้พี่ผิดหวังน้ำตาพังไหลหะไหลหะอาบลงสองแก้มแนมเห็นอาปานตาเอือบเกลือน้ำตาเนียดไหลลังไหลลังไหลลังนั่งกอดเขาพ่อบ่จอก็เป็นบ่บ่ปาน ทำทานอีหยังก่อนเก่าชาตินี้สองเราจึงไม่เข้าใจกันเคยแยกวิหกนกกาภาษีภาษานี้ไปคู่วันชาตินี้กำเก่าตามทันชาตินี้กำเก่าตามทันจึงเศร้าจะบันจิตฟันละลายเฝ้าจะบันความฝันละลาย หดหายคือสายลำน้ำหดหายคือสายลำน้ำลอยลำไหลล้นคนลีตำแหน่งอาชีพบ่มีศักดิ์ศรีของน้องตำต้อยตำต่อก็ตำต้อยตำต้อยคือหอยขี่หมดขี้ดินสิ้นคนเก่าแฟนเฮาป่าปอยหิมปานเปลือกหอย กินหัวแล้ว
อันเฮานี่คือหน้าข้าเจ้าเน่าแดนแค้นเมืองต่ำอาศัยอยู่ใต้น้ำหูถ้ำอ่างหินทินบาดาลใหญ่กว้างทะลวงลึกหลุมโตองค์พุทโธเคยสอนแผ่บุญหนุนเกลืออยู่แดนเหนือหรือใต้บาดาลยาประมาเมื่อนี้ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์น้อยค่อยเฝ้าเจ้ายักษาธรรมคุกผู้ข้าที่มาพาในเฮาเห็นแสนยินดีในมาหับเดินบินมาทางนี้ส่วนนาคีน้องลาเฮามาไปเป็นครูจังขอเปิดผม่านฟ้าพ้องทาเบิ่งก่อนเด้อข้าพระพุทธเจ้าพญานาคราชพร้อมกับสายานางนาคีขอคารวะอันธรรมคุปพระเจ้าข้าข้าพระเจ้าทั้งสองคือผู้ได้รับมอบหมายจากท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ให้รักษาความสงบเรียบร้อยในเขตอาณาบริเวณลำน้ำโขงแห่งนี้พุทธเจ้าข้า
ความสุขจงมีแก่ท่านทั้งสอง ยินดีที่เฮาได้หูจักกัน เพื่อต่อไปในภายภาคหน้าสิได้ทำประโยชน์ให้กับโลกนี้ต่อไป ขั้นจังสันเฮาขอฝากเจ้าทั้งสองนี่ ให้ดูแลความสงบเรียบร้อย ในบริเวณอาณาเขต แหล่งน้ำเหล่านี้ อย่าได้มีพยันตรายมากำกายต่อพระพุทธศาสนา และอาณาประชาราษฎร์ทั้งมนุษย์และนาคาจงรักษาฝูงปลากุ้งหอยหน่อยใหญ่เขตธรรมสันดร ในสาครฝากเจ้าไว้เป็นผู้ดูแล ทั้งใต้เมืองบาดาลพื้น แดนมนุษย์สุดอากาศอำนวยสุขปัดทุกหอนชาวเมืองบ้านให้ซุ่มเย็นแย่งฝูงปลาเอาไว้เป็นอาหารประทังอยากบรรเทาทุกข์เดือดร้อนเศร้าบ้านบ่ทุกข์เห็น ข้าพเจ้าขอฝากเจ้านะ หน้าข้าหน้าขี้
ข้าพเจ้าทั้งสองขอน้อมรับคำบัญชาของท่านธรรมคุปด้วยความยินดียิ่งทุกเข็นห่อนบ่ให้มีอยู่สบายเรื่องลาขอรับคำของท่านด้วยความยินดีของผู้ข้าขอน้อมรับไว้ประสงค์ทุกประการพะยะค่ะ
ขอแนะนำดาแลงจีว่าจีไขใบบอกบอนสิไปข้างหน้าอัญญาทานสิพานเห็น ทุกอย่างเน้นธรรมชาติสร้างให้หาถินแก่งสิงคอน มีสันดอนกลางว่าริมทินสิไปทางหน้า สิเห็นเฮือนหินตังดุดเวียงว่างสูงตระงานระรั่นตามานฝ่าแยมแนมสนบลนดิน เอิญเฮือนหินทินลองนามลำปราสาทดอนโค้งเคยเป็นโฮงบอนเฮือนหับรับรองพระองค์ทาน อดีตการแต่นั่นเนินเพิ่นเตือนเตือนเฮือนทรงครั้งสมัยพุทธองค์เสด็จมาเยี่ยมบานพระองค์ท่านได้พักแห้ง แสดงธรรมโปรดเวในมนุษย์เหนือสัตว์โลกในโลกา ได้พักผ้าเฮือนหินทินท่องมองน้ำลำโขงใสเย็นฉ่ำบทพระธรรมชุมโลกโบกเองหินโขดน้ำ ฟ้องพริ้วริวไหล หากท่านไปหอดแล้วให้จอดพักหยุดดู มองบรมคู่สั่งสอนบวอนชีเบิ่งว่ารี่ไหลย่อนลอยฟองตองตาดแกง แรงมัดฉาแหวกวายทวนลำน้ำขึ้นสู่จีน
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด จากที่ฟังหน้าขี้เว้าเรามาไพเราะมาก สดับรับฟังแล้ว อ่อนซ่อนแท่ทินสถาน อดบ่ไหวดอก ท่านขอล่าแยกทางกันให้สุขสันต์สุขีอย่ามีไพ่ตอง สิน้ำห้อยพุทธเจ้าเอาบุญน้ำหอง จังขอล่าพี่น้องหน้าข้าเจ้าก่อนดุงไป ฟังแล้วอยากเห็นแล้วละอยากเห็นคักๆข้าพเจ้าขออำลาท่านหน้าข้าทั้งสองในเพลาบัดนี้มันยื่นสบายดีลาก่อน
ในข้าวนั้นธรรมคุปเหินขึ้นฟ้าแลลองมองนาที ขั้นบุญมีจังมาเห็นหอมโขงงามนี่ มีพระล้านหินกวางขวางอยู่กลางลำโขงใหญ่ เป็นหินยาวระยะขันสายท่านต้องกระทบไหล ฟงเป็นฟองละอองหาวขาวงามเดียละดาด ธรรมคุปก็เลยได้นอนสงน้ำหอมนาที หนแห่งนี้เอิ่นว่าแกงขั้นสูง ปีใดโขงว่าลี่ลดสิซองเห็นล้านหินกวาง มีห้อยหลังหมายเอาไว้เจ้ายักษ์ใหญ่ธรรมคุป อยู่หม่องข้องเขตบ้านโคกสารแควนแม่นตำบล ผู้ฟังเอ๋ย สวยปันคอคือเหี่ยวปลายไม้ไผ่แก่ อวยลงแล้วนิท่านเข้ายักคุเดิม ธรรมคุปมาพบพ่อเฮือนหินทินปราสาทนั่งคุกเข่าลงกราบกลม ตำนานพื้นได้เล่ามา
มาบาดนี้ธรรมคุปหอเหินฟ้าเหลียวลงมาเห็นทองทิน และเห็นหินปราสาทตั้งเหนือวังน้ำหอมโค้ง แผ่นดินสองโคดโค้งเป็นตุ่มโตงลงสาคอนนี่แล้ว งามสันดอนหินเฮือน เอื้อยไหลสายน้ำลำนาที่คงทรงไหลลง บกคงเตาหาดทรายขาวลองแก่งแสงสิวลิ้วตา อีกฝั่งหนึ่งเป็นทงหญ้ากวงใหญ่เขียวขจี อีกฝั่งหนึ่งเป็นเฮือนหินหอมดินผาแกง ยักษ์สำแดงจิตตั้งคิดเป็นความหลังครั้งอดีตก่อนเก่าปราสาทหินทินพระพุทธเจ้าเผยเนายังเทศนา เพื่อโปรดสัตว์ทุกทวนนาให้พ้นทุกสุขขังธรรมคุปมีหวังอธิษฐานใจตั้ง นั่งประนมเหนือพื้นจากอาการหอยืน มาเป็นท่านั่งคุเข่า อวยหน้าไปสถานที่พุทธเจ้าเผยเนายังว่าสั่งสอน ประนมก่อนกราบก้ม โอ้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  โอ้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  โอ้ มาบาดนี้ประนมก่อนกราบก้มบรมพระสามหนโปรดจงดลบันดาลสุขเราประชากนเศร้าเสือแล้วเหาะเมื่อเหนือพื้นเวหนให้พ้นแผ่นดินแดนยักษ์นั่งพื้นบ่ขืนขึ้นเกิดหอมลุม ปุ่มอันทะยักษ์ตั้งเกิดวังใหญ่ลุมโต หลายแสนโลหำฝังเอื้อนสื่อวังขนองนามฟังจากคำคนเบา หลุมสะพังเอิ่นหนองใหญ่ หำยักตักลงไป วังน้ำใสใหญ่เยินขนเอิ่นว่าต่อมา ส่วนเข้าซ้ายหนองข้างหน้าเอิ่นชื่อว่าแก้งต่างลางระหว่างบ้านสีสมบูรณ์เขตตำบลชานุมานทินสถานดินทั่ว ส่วนเขาขัวเป็นบึงกวงหน้าแมง บ่มีแรงน้ำขังผ่านเขตบ้านชานุมานงามตะการดอกน้ำจอกแหนขึ้นสุ่มเขียว เอี้ยวมือขวาและซ้ายแขนยักษ์ประนมก่อนกราบผู้ทอนเฮือนหินทินนาทีขันวังทอง มองแนมเกาะกลางน้ำลำธารลิ้นแผ่นดินก่อนดอนชะโนดโคดเข้าขัวคู่ใส่มือยำคู่แขน เห็นแล้วอุกอังเนียนแขนคังหวังหลายปักรูปลายเครื่องหมายยักษ์เราขานมานานเนินขอเชิญชวนมาทางพี่ชานุมานยักษ์คุใหญ่ พี่น้องไก่พี่น้องไก่ มาวอนไหว ให้หงเฮืองโอ้ย โอ้ยหนอโอ้โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย ลันนาง
โอ้ยละน้อ สายเอ๋ยสายน้ำคงลิ้นล้น ไหลจะกินตอนบนล้มล้นลงปากอ่าวกันละวางไทยลาวสายท่านยาวกว้างเยินอีสานเอินเสือแม่ของอีสานเอินเสือแม่ของใส่ห้องห้อง เอ้ยละนา แล้วจากกดล้ำเรื่องเล่าที่ท่านเก่าไกลเกินอำนาจเจริญธานี ที่มาของเรื่องเมืองภาษานาแดนสุดสายแดนน้ำโขงผ่าน สานุมานเขตทองที่มีเรื่องเก่าไข เรื่องยักษ์คูบบอกใบให้คิดทำจำความรวมคำสอนธรรมะฝ่ายยักษาจำสีพระผู้มีองค์เงาไทยเฮาสอนสี ปอง เวสสุวรรณนั่นเกี่ยวของคือปองไม่ไพศาลผู้รักษาเขตบ้านหัวหน้าใหญ่ผีสางวางหลักการดูแลมนุษย์ในโลกาพื้นให้ยัดยืนถือศีลหานำพาตุ้มตอมมูไฟยักคุบให้ค่อยดูภูมิพนาปาน้ำหินทำแองเขาธรรมคุปเป็นเจ้าของเขตแดนไกล หอเหินไปในโลกาเพื่อรักษาภัยหอนสายสาครลำคงเยินเดินทางตัวทองทิน พ่อยักษาบอยบินและเห็นหินปราสาทตั้งเหนือวังน้ำหอมโขงแผ่นดินสองฟังโค้งเป็นตุ้มตรงลงสาครงามสันดอนเฮือนหินเอื่อยลิ้นใส่น้ำลำนาที่คงทรงไหลลงบ่โคงเตาหาดทรายขาวหินลงแกงแสงสิวลิ้วตาอีกฝั่งหนึ่งมีทุ่งหญ้ากว้างใหญ่เขียวขจีอีกฝั่งเป็นเฮือนหิน